ครับขณะนี้ผมอยู่ที่พระที่นั่งวิหารสมเด็จนะฮะซึ่งหนังสือขุนหลวงหาวัดฉบับนี้แต่งโดย รองศาสตราจารย์ดร.สารติภักดีคำนะท่านบอกไว้ว่า พระที่นั่งแห่งนี้เนี่ยอยู่ในพระราชวังกรุงหลวงกรุงศรีอยุธยาเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีโสกันของเจ้าฟ้าอุทุมพรนะครับ ซึ่ง พิธีสรงน้ำ พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะครับ ส่วน งานโสกัน มาพระที่นั่งแห่งนี้นะครับซึ่ง ใหญ่โตมากครับผม ตามผมมาครับ จาก พระราชพิธีในสมัยทรงพระเยาว์ของขุนหลวงหาวัดหรือเจ้าฟ้าดอกเดือหรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรรัชกาลที่32ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น จะเห็นได้ว่าพระราชพิธีต่างๆนี่ใหญ่โตนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธี ลงสงฆ์ ที่อยู่บริเวณ พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทบริเวณนู้นนะครับแล้วก็ พิธีโสกันอยู่พระที่นั่งวิหารสมเด็จซึ่ง เป็นพระที่นั่งที่ใหญ่โตและโอ่อ่ามากเลยทีเดียวนะครับซึ่ง ผมดูแล้วว่า จาก รูปพระมหากษัตริย์ที่พระองค์ท่านถูกต้อนไปเป็นเชลย ท่านจึงเป็นกษัตริย์ที่ทรง สละราชสมบัติให้พระเชษฐา ด้วยความรัก ความนับถือซึ่งมีอายุห่างกันถึง10 ปีนะครับ และสุดท้าย จะด้วยวิธีใดก็ได้ที่พระองค์เนี่ยไม่ยอมที่จะลาทรงผนวชมาช่วยรบกับพม่าในคราวที่พม่าบุกสู่กรุงศรีอยุธยาเมื่อปี 2310 อาจจะเป็นเรื่องของความน้อยพระทัยที่ สมเด็จพระเชษฐาคงจะทำการอะไรบางอย่างจึงทำให้พระองค์ไม่สึก มาช่วยในการรบสุดท้ายพระองค์ท่าน สละราชสมบัติแล้วก็ไป จำพรรษาอยู่ที่ ประดู่ทองคำ บั้นปลายชีวิตพระองค์ท่านก็ถูกเกณฑ์จากวัดประดู่ทองคำมาอยู่ที่วัดราชบพิตรวัดราชประดิษฐ์ภายในเกาะศรีอยุธยานะส่วน ทำอยู่นอกเกาะ ศรีอยุธยามาอยู่หลังจากนั้นพอพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตกปั๊บนี่ ก็เกณฑ์พระองค์ท่านไปเป็นเชลยไปอยู่ที่ เมืองวะและเมื่อ พระเจ้าประดุงสร้างเมืองใหม่ที่ อังวะ อมรปุระนะครับ ก็อัญเชิญพระองค์ท่านไปอยู่ด้วย ในฐานะที่เป็นพระเป็นสมณเพศนะ ท่านเสด็จไปอยู่พม่าได้ถึง 29 ปีแล้วทรงเสด็จสวรรคตเมื่อปี 2339 วันนี้ผมมาตามรอยพระองค์ท่าน ว่าพระองค์ท่านเป็นอยู่อย่างไรในสมัยเด็กยิ่งใหญ่อลังการมากครับในฐานะเป็นกษัตริย์ของกรุงศรี ดินแดนแห่งการค้าขายเรียกได้ว่าบริเวณนี้สมัยก่อนเนี่ยเจดีย์ทุกองค์น่าจะ ฉาบด้วยทองซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยความมั่งคั่ง จึงทำให้พม่าซึ่งนับถือศาสนาเดียวกัน บุกเข้าโจมตีส่วนหนึ่งซึ่งการโจมตีครั้งสุดท้าย กษัตริย์ไม่ได้เสด็จมาเองนะครับให้พวกแม่ทัพเสด็จมาแล้วก็กวาดต้อนผู้คนไปคราวนั้น จากกรุงศรีอยุธยาไล่ไปตามหัวเมืองต่างๆได้เฉลยประมาณ 200,000 คนเลยทีเดียวครับ